สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Mulin Channel อีกแล้วนะคะ เทคนิคง่ายๆ สไตล์หลินหลิน วันนี้พี่หลินหลินนะคะ จะมาบอกวิธีการลบแบบลบเร็ว แล้วก็ไม่ใช้นิ้วด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นนะคะพี่หลินหลินก็ได้สอนเป็นการบวกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาสอนเป็นการลบบ้างนะคะ เพราะว่าบวกไปแล้วเราก็เหลือลบเพียงไม่ได้กันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง สิบแปดลบเจ็ดได้เท่าไหร่คะ ข้อนี้ง่ายๆเลยค่ะ เอาแปดนี่นะคะ มาลบเจ็ดกันก่อนเลยค่ะ แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่หนึ่งไว้นะคะ อันนี้ก็จะเหลืออีกหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ มันไม่มีตัวลบแล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ ชักลงมาเลยก็เท่ากับสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ มาค่ะ ข้อสอง สิบห้า ลบ
这次
แปดเท่ากับเท่าไหร่คะ
我真的睡着了。
ข้อนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ เพราะว่าตัวตั้งเนี่ยนะคะ มันน้อยกว่าตัวลบ เราจะทำยังไง อ่ะ แปดก็ต้องได้อีกเท่าไหร่คะ แปดได้อีกสองถึงจะได้สิบใช่ไหมคะ เราก็ขอไปยืมหนึ่งมาใช่ไหมคะ หนึ่งก็จะเหลือศูนย์แล้วใช่ไหมคะ หนึ่งก็เท่ากับสิบนะคะ สิบลบแปดก็เหลือสอง สิบลบแปดก็เหลือสองแล้วใช่ไหมคะ เอาสองเนี่ยนะคะ ไปบวกที่ห้าอีกนะคะ สองบวกห้าก็ได้เจ็ด แล้วก็ไม่มีอะไรจะมาลบแล้ว ก็ตอบเจ็ดนะคะ ต่อไป ข้อสามนะคะ สามสิบสองลบสิบเก้าค่ะ ก็คือเก้ามันต้องได้อีกหนึ่งถึงจะได้สิบใช่ไหมคะ แล้วก็ไปยืมสามมาค่ะ สามก็จะเหลือสองเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาสิบไปลบเก้า สิบลบเก้าก็เหลือหนึ่งใช่ไหมคะ เสร็จแล้วสิบลบเก้าก็เหลือหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เอาหนึ่งเนี่ยนะคะไปบวกสองอีกค่ะ นี่นะคะ เอาหนึ่งไปบวกสอง หนึ่งบวกสองก็ได้สามใช่ไหมคะ หนึ่งบวกสองได้สามนะคะ อันนี้นะคะสามเนี่ยนะคะโดนยืมไปแล้วนะคะ ก็เหลือสองแล้วใช่ไหมคะ ก็เอาสองมาลบหนึ่งเลยค่ะ สองลบหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งเลยนะคะ ก็ตอบสิบสามค่ะ ข้อสี่ สี่สิบห้าลบสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็เหมือนข้อนี้เลยค่ะ ก็คือมันจะ อัน นี้มันจะลบอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ เจ็ดมันต้องขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สิบเจ็ดขาดอีกสามถึงจะได้สิบใช่ไหมคะ
ตีเคียน 我真的是啥呢？
ไปยืมสี่มาค่ะ สี่ก็จะเหลือสาม สิบลบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นสิบ สิบเอาไปลบเจ็ด สิบลบเจ็ดก็เหลือสามใช่ไหมคะ สาม เปลี่ยนไปเป็นบวก สาม บวกห้าก็ได้แปดใช่ไหมคะ สี่เนี่ยตัวนี้นะคะโดนยืมไปแล้วเหลือสามใช่ไหมคะ แล้วก็เอาสามมาลบหนึ่ง สามลบหนึ่งก็เหลือสองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบยี่สิบแปดค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อห้าค่ะ เก้าสิบสาม ลบสี่สิบหก ข้อนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ หกต้องขาดอีกเท่าไหร่คะ หกต้องขาดอีกสี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปยืมเก้ามาเลยค่ะ ไปยืมเก้ามาใช่ไหมคะ เก้าก็จะเหลือแปดค่ะ อันนี้ก็สิบลบหกก็เหลือสี่ สิบลบหกก็เหลือสี่ สี่บวกสาม สี่บวกสาม สี่บวกสามได้เจ็ดใช่ไหมคะ สี่บวกสามได้เจ็ดแล้วนะคะ อ่ะเราก็ขีดไว้ก่อนก็ได้ค่ะว่าสองหลังนี้เราใช้ไปแล้วนะคะ เก้าโดนยืมไปก็เหลือแปดแล้วนะคะ แปดมาลบสี่ค่ะ แปดลบสี่ก็เหลือสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สี่สิบเจ็ดค่ะ สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้องๆเนี่ยนะคะที่อยากเก่งนะคะ อย่าลืมไปทำบวกลบในตอนปิดเทอมนี้นะคะ จะได้เก่งๆนะคะทุกคน แต่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Mulin Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องหลินๆขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ